สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังให้คุณผู้ชมดูแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับที่ ชาร์จแล้วก็ทำการ balance ด้วยตัว imax b6ac นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคือผมสงสัยแล้วแหละว่าถ้าเรา balance จากไอตัวไอเนี่ย imax b6ac นะครับมันสามารถที่จะ balance ตัว ลิเธียมฟอสเฟตได้ไหมเพราะว่าตัวนี้ผมใส่แค่ BMS นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่ตัว Active Balance นะครับต่อ 4 เซลล์กันเดี๋ยวมาลองดู 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า มันจะ balance ได้ไหมนะครับอันนี้มันชาร์จมาแบบเหลือ ผมชาร์จที่กระแส 2 แอมป์นะครับ ชาร์จเหลืออยู่ประมาณ 14.40 นี่นานมากผมคิดว่าเขาน่าจะทำการ balance นะครับ นะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้นะครับว่า ระหว่างการซื้อ Active Balance ติดไปกับตัวเพราะว่า Active Balance ตัวหนึ่งก็แพงเหมือนกันนะครับตัวละ100 200 ประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าระหว่างซื้อตัว Active Balance ติดไปกับแบตเตอรี่หรือไม่ต้องซื้อซื้อแค่ BMS ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มาทำการ balance เวลาชาร์จกับตัว imax b6ac นะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะมาสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอันนี้ที่ผมได้ถ่ายคุณผู้ชมได้ดูเมื่อตอนเช้านะครับเกี่ยวกับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับที่ชาร์จด้วยเครื่อง imax AC นะครับว่าเขาจะ balance ตัวแบต LiPo เอ้ยไม่ใช่แบตลิเธียมฟอสเฟตที่ผมแพ็คขึ้นมาได้ไหมมันอาจจะเป็นแบตที่ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นว่ามันเป็นแบตที่ขี้เหร่มากเลยนะครับแต่มันเป็นการประกอบที่แบบ คือผมรู้ว่าผมจะต้องถอดนะครับผมจึงไม่ทำอะไรที่มันแน่นหนานะครับก็ทำแบบ อาจจะเห็นสายระยงระยางนิดหนึ่งเพราะว่าผมคือทำ connector พวกนี้เอาไว้ไปใช้งานนะครับเพื่อตรวจดูสภาพของแบตว่าเฮ้ยมันใช้งานได้เป็น12เซลล์ไหมเอ้ย12โวลต์ไหม นะครับประมาณนี้โอ้ยพูดผิดพูดถูกมันดึกๆนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาวัดดูค่า โวลต์กันก่อนนะครับแรงดันของแบตเตอรี่ที่ผมแพ็คชุดนี้อันนี้โหผมเพิ่งแพ็คได้ประมาณ 2-3 รอบเองเท่านั้นนะครับเป็นแบตลิเธียมก็มีนะครับก็ถือว่า ดีที่มันไม่ระเบิดใส่หน้านะครับก็ยังดีก็ดีใจที่ตัวเองเฮ้ยทำได้เว้ยนะครับผมว่าคุณผู้ชมก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหตุผลที่ มาดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเพิ่มไฟอ่ะ ปิดไฟน่าจะดีกว่านะครับมา 12 โวลต์จริงไหมพ่อรูปหล่อ ชมตัวเองด้วยเว้ย อ่ะ13.30 นะครับก็ ถือว่าชาร์จเต็ม เดี๋ยวก่อนนะมัน 3.6 ถ้าชาร์จเต็มของแบตเตอรี่ลิเธียมเอ้ยแบตเตอรี่ฟอสเฟตนะครับ เขาจะ ชาร์จเต็มที่ 3.6 นะครับแต่ว่าค่า standard เขาเนี่ยจะอยู่ที่ 3.2 นะครับ 3.6 คูณ 4 ไปก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวก่อน ผมคำนวณเลยดีกว่าเดี๋ยวลืม ผมเอาเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมเอา 3.6 คูณ 4 นะครับได้ 14.4 นะครับแต่ทีนี้ผมไปดูในเน็ต เขาบอกว่านะครับ แบตลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยเวลาชาร์จเต็มแล้วค่าเขาจะ drop ลงมานะครับ ก็น่าจะเป็นจริงตามนั้นนะครับ แต่ทีนี้ สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่า ไอ้เครื่อง imax b6ac ตัวเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่600กว่าบาท5 5 600นะครับ มันสามารถ balance ตัว แบตไม่ว่าจะเป็นลิเธียมฟอสเฟต ลิเธียมไอออนได้ไหม ที่เราเอามาแพ็คเป็น 12 โวลต์ 14 โวลต์เอ้ย 12 โวลต์ 24 โวลต์ หรือ 48 โวลต์นะครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมอยากรู้ ผมก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับ ก็เลย ให้คุณผู้ชมดูคลิป ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาที่คุณผู้ชมเห็นตัวนี้นะ อันนี้คือบอร์ด BMS นะครับ ไม่มี Active Balance นะครับ ผมอยากรู้ว่าเนี่ยนะอย่างที่บอกว่าตัวนี้มัน ทำการ balance ได้ไหม เพราะว่าเขาจะมี เรียกว่าซ็อกเก็ตนะครับ ช่องอะไรอย่างเงี้ยให้เราเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ สายนี่คุณผู้ชมก็สามารถไปหาซื้อได้เองนะครับเขาเดี๋ยวก่อนนะ ผมจำไม่ได้ว่าเขามีแถมให้หรือเปล่านะครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้สั่งซื้อแยกมาเลยดีกว่า สบายใจนะครับ 3S 4S 5S 6S 2S 1S ก็ยังมีนะครับ ไปเลือกดูได้ตามสบายใจทีนี้อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า คลิปในการประกอบแบต ลิเธียมไอออนหรือแบต ตัวนี้นะครับแบต ลิเธียมฟอสเฟตมาดูค่ากันเลย เพราะว่าที่ผมต้องรีบเพราะว่าอะไร คือแบตเตอรี่กล้องอ่ะ มันใช้ได้ไม่นานไม่เข้าใจ <laughs> มันเก่าแล้วอะอ่ะมาดูก้อนแรกกันเลยนะครับ อันนี้บวกลบ บวกลบ บวกลบ บวกลบนะครับมา ปั๊บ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 3.33 นะครับ มาดู ปั๊บก้อนที่2โอเคโอ้ ค่าเดียวกันนะครับ โอ้ เอาใหม่ 3.330นี่นะฮะสรุปนะครับ เครื่องชาร์จ imax B6 ผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะ เพราะว่าผมใช้เงินตัวเองซื้อนะครับ ถือว่าทำงานของตัวเองได้ดีมากนะครับ ทำการ balance เซลล์แบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ อันนี้ผมแพ็คแบบ 4 เซลล์นะครับเขาก็จะมีช่องให้เลือก 4 เซลล์ 2 เซลล์ 3 เซลล์ 6 เซลล์ 8 เซลล์หรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณนี้คุณผู้ชมก็ไปลองดูเอาในเน็ตนะครับ ราคาประมาณ 600กว่าบาท ถามว่าคุ้มไหมให้คุ้มนะ เพราะว่าอะไรรู้ว่าทำไมผมถึงซื้อตัว imax B6 แทนการซื้อตัว Active Balance ที่ มันจะเป็นบอร์ดเหมือนตัว BMS นะเอามาติดถ้าผมทำสมมตินะคิดง่ายๆนะถ้าผมทำแบตเตอรี่แพ็ค10 แพ็คไว้ใช้งาน ผมต้องซื้อบอร์ด Active Balance เนี่ย10 แพ็คนะครับและบอร์ดหนึ่งเนี่ยมันแพงกว่าตัว BMS คือแบบเห็นราคาแล้วก็แบบถ้าของดีๆหน่อยก็เป็นพันน่ะ แต่ถ้าใช้ของแบบมันก็มีตั้งแต่ประมาณหลักร้อยกว่าบาทขึ้นน่ะ ถ้าใช้10 แพ็คนะครับ10 อันนะ10 อันก็ประมาณพันกว่าบาทแล้วเสี่ยงต่อการเสียง่ายด้วยนะครับผมถึงติดไอ้นี้ไว้เนี่ยเพราะว่าการไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยผมเลยตัดสินใจลองซื้อมาตัวนี้มาเลยดีกว่าเพราะว่าบางทีดูก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยดูหลายๆคลิปนะครับว่าเฮ้ยมัน balance ได้ไหมเคยเห็นคลิปของฝรั่งเงี้ยเฮ้ยชาร์จแบบโอ้โหชาร์จแบบว่ากองบักเอกเลยอ่ะไว้เหมือนแบบเป็นแบตเตอรี่รถยนต์เทสลาอะไรประมาณนั้นน่ะเขาใช้ตัวเนี้ยเฮ้ยเราเห็นมีความรู้สึกเฮ้ยมันก็เจ๋งนะแต่ท่าทางของมันดูแบบกระงองกระแงงนะคุณผู้ชมมันดูแบบว่าเป็นแต่พอสัมผัสแล้วอะเฮ้ยมันดูแน่นหนานะมันดูเป็นเหมือนพลาสติกสีน้ำเงินนะฮะแต่มันคืออลูมิเนียม นะครับซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับผมเฮ้ย happy กับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ ไอตัวอะไร T8 อะไรตัวนั้นอะโอ้โหตัวนั้นแพงอยู่เหมือนกันก็เลยเฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่านะครับได้คูปองลดนู่นลดนี่ใน Lazada นะครับผมชอบซื้อใน Lazada เพราะว่าเขาชอบมีคูปองลดเยอะนะครับอ่ะวันนี้ก็คงไม่น่ามีอะไรแล้วแหละก็ล่ำลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ